สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปกับปั๊บ วันนี้ไม่ได้พาไปเที่ยวไหนนะครับ แต่ว่าอยากมาแนะนำสถานที่ นะ เพื่อนๆน่าจะได้ยินมาบ้างว่าท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยจะจัดดนตรีในสวนที่สุสานแต้จิ๋ว หรือ ป่าช้าวัดดอน หลายๆคนคงเคยได้ยินความน่ากลัวของป่าช้าวัดดอนมาบ้าง ไม่มากก็น้อย ตัวผมเองเป็นเด็กต่างจังหวัดครับ ยังเคยได้ยินเลย ว่าป่าช้าวัดดอนเนี่ยเฮี้ยนมากๆ แต่ถ้าถามว่าเรื่องราวรายละเอียดเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่าเด็กต่างจังหวัดแบบผมเนี่ย จำไม่ได้เลยครับ <laughs> รู้แต่ว่าชื่อเนี้ยน่ากลัวมากป่าช้าวัดดอนจำขึ้นใจเลย จนกระทั่งโตมาก็ได้มาอยู่แถวนี้มีโอกาสได้มาออกกำลังที่สวนแห่งนี้อยู่บ้าง วันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูกันว่าสุสานแต้จิ๋วหรือป่าช้าวัดดอนเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ต้องบอกเลยนะครับว่าแทบไม่เหลือความน่ากลัวเลยในวงเล็บตอนกลางวันนะฮะ ถ้ากลางคืนก็ไม่กล้าพามาเหมือนกันละครับ วันนี้ผมมาทางถนนจันทร์แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าซอยเย็นจิต นะครับ ก็ขับตรงมาเรื่อยๆเลยครับ เจอสามแยกไม่ต้องเลี้ยว เพื่อนๆก็จะเห็นสมาคมอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ ก็ขับรถเข้ามาแล้วก็รับบัตรจอดรถ เจ้าหน้าที่แจ้งว่าชั่วโมงละสามสิบบาทนะครับ แล้วก็วนเข้ามาที่จอดรถด้านใน จริงๆทางเข้ามีสองทางนะครับ ฝั่งนี้หนึ่งทาง แล้วอีกทางนึงก็คือจะเป็นฝั่งถนนเจริญราษฎร์นะครับ ซอยสาม ทางนั้นก็ขับเข้ามาได้เหมือนกัน แล้วก็มีที่จอดรถเหมือนกันนะครับ ก็ลองดูว่าสะดวกเข้าเข้าออกทางฝั่งไหน นะครับ หลังจากจอดรถเสร็จแล้วนะครับ ก็ มองเราจะเห็นประตูทางเข้าแหละที่เชื่อมไปยังฝั่งที่เป็นสุสาน นะครับ เราก็เดินเนี่ยเป็นประตูเล็กหรือเป็นประตูใหญ่ฝั่งด้านขวาเมื่อสักครู่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเขาเปิดก็เดินเข้าไปเลยครับ พอเข้ามาปุ๊บเพื่อนๆก็จะเจอเลยทันทีฮะ บ่งบอกเลยว่าอันเนี้ยคือสุสานหรือป่าช้า เนาะแต่เห็นไหมครับ ภาพบรรยากาศมันก็จะไม่เหมือนกับสิ่งที่หลายๆคนคิดไว้ว่าเฮ้ยป่าช้าต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนั้น วงเล็บตอนกลางวันนะฮะ เมื่อเดินเข้ามาถึงด้านในนะครับ ก็จะพบกับจุดคัดกรองเนาะแล้วก็ป้ายบอกทางว่าให้เดินไปทางไหน นะครับ เดินเลยไปนิดนึงเราก็จะเจอสมาคมแต้จิ๋วประเทศไทย หรือที่ทำการของชมรมนักวิ่งนะครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็น หลุมสุสานใหญ่เลย อันนี้ต้องบอกตรงๆว่าผมไม่แน่ใจว่าใช่ ของเดิมหลังจากล้างป่าช้าแล้วเอามารวมกันหรือเปล่านะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลที่ถูกต้องยังไงรบกวนแชร์ให้ผมนิดนึงเนาะแล้วก็เพื่อนๆคนอื่นจะได้ทราบข้อมูลที่ถูกต้องด้วยเหมือนกันนะครับ ด้านในก็สวยงามอย่างที่เห็นครับ มีน้ำพุ มีต้นไม้ใหญ่นะครับ แล้วก็มีทางเดินก็จะแบ่งเป็นเลนด้วยว่า อันนี้เลนของเดินนะครับ อันนี้เลนวิ่ง แล้วก็สวนกันได้สองฝั่งนะครับ งานดนตรีในสวนครั้งนี้ผมคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานอย่างน้อยเนี่ยหลักหมื่นแน่ๆครับ เนื่องจากว่าอย่างที่ท่านผู้ว่ากล่าวไว้แหละครับว่าเฉพาะผู้อาวุโสที่นอนอยู่ที่เนี่ยก็น่าจะเป็นหลักหมื่นท่านละ ดังนั้นใครจะไปก็ขอแนะนำว่าให้ไปด้วยความเคารพนะครับ ส่วนใครที่ไม่เคยไปอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าจะไปจัดงานในป่าช้าได้ยังไง ต้องบอกว่าภาพจริงๆจะไม่เหมือนป่าช้าในจินตนาการของใครหลายๆคนเลยนะครับ ฝั่งด้านขวาที่เพื่อนๆเห็นเป็นเพิงยาวๆอันนี้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของฟิตเนสนะครับ แล้วมีอุปกรณ์ให้เล่นเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าส่วนนี้ต้องสมัครสมาชิกนะครับ ก่อนที่จะมาเล่นได้นะครับ แล้วก็ทางด้านนี้ถ้าเราเดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ จะเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งที่ผมบอกว่าเข้ามาจากทางฝั่งเจริญราษฎร์ซอยสามนะครับ ที่เห็นประตูอยู่ไกลๆนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเจริญราษฎร์ซอยสามเข้ามาก็อย่างที่เห็นว่ามีที่จอดรถเหมือนกันนะครับ แต่อาจจะไม่ได้เยอะมากมายเนาะนี่ครับเข้ามาด้านในก็จะมีสนามตะกร้อนะครับตีแบดได้มีสนามบาสนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นว่าเป็นสวนใจกลางเมืองจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมเล่าประวัติให้ฟัง โดยสุสานแต้จิ๋วหรือป่าช้าวัดดอนมีพื้นนะครับ ก็มีผู้อาวุโสเนี่ยถูกฝังอยู่น่าจะหลักหมื่น โดยสุสานแต้จิ๋วเนี่ยก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง หรือประมาณปลายรัชสมัยของรัชกาลที่ห้านะครับอยู่ถนนจันทร์แขวงทุ่งวัดดอน เขตสาทรอยู่กลางเมืองเลยนะครับ แต่เนื่องจากว่าแต่เดิมเนี่ยแถวเนี้ยเป็นบริเวณเขตชานเมือง เป็นทุ่งนาเป็นท้องร่องนะครับ โดยปัจจุบันนะครับ สุสานแห่งนี้อยู่ในการดูแลของชมรมนักวิ่งสมาคมแต้จิ๋วนะครับ โดยสุสานแต้จิ๋วเนี่ยได้กลายเป็นสวนสาธารณะสำหรับคนในพื้นที่นะครับ ซึ่งสำนักงานเขตสาทรเข้ามาช่วยปรับปรุงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และใช้ชื่อใหม่ว่าสวนสุขภาพสมาคมแต้จิ๋ว ทางสมาคมได้มอบหมายให้ชมรมนักวิ่งสมาคมแต้จิ๋วเป็นผู้ดำเนินการ ปรับปรุงดูแลและพัฒนาพื้นที่ร่วมกับสำนักงานเขตสาทร โดยสวนแห่งนี้เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลาตีสี่ถึงสองทุ่ม ถือได้ว่าเป็นสวนชุมชนแห่งแรกของประเทศไทยที่ใช้พื้นที่ของสุสานจีนนะครับ ภายในประกอบไปด้วยต้นไม้ใหญ่ให้ความร่มรื่น ซึ่งแตกต่างจากสุสานหรือฮวงซุยทั่วไปนะครับ ซึ่งตามหลักของคนจีน ตามหลักความเชื่อของคนจีนเนี่ย ต้องเป็นสถานที่โปร่งโล่ง เหมือนเพื่อนๆหลายคนเวลาไปเชงเม้งนะครับ ก็จะสัมผัสได้ถึงแดดถึงดิน นะครับ ด้านในก็จะมีชมรมย่อยๆนะครับ เป็นพวกกีฬาอย่างเช่นมีเพาะกายที่เห็นไปเมื่อสักครู่เนาะ มีเตะตะกร้อได้ มีตีแบด มีเล่นบาสนะครับ ก็จะอยู่บริเวณด้านในเป็นตามจุดต่างๆ ด้านในบรรยากาศดี วิวดี สงบร่มรื่นมากครับ เหมาะแก่การมาเดินเล่นมาออกกำลังกาย หรือมานั่งชิลๆ รีแลกซ์ แล้วก็เรื่องต่อมาที่อยากแชร์นะครับ รอบๆ หรือใกล้ๆ มีร้านอาหารอะไรบ้าง อันนี้ส่วนตัวล้วนๆเลยนะ ต้องบอกกันว่าส่วนตัวที่ผมชอบ นะครับ ก็จะมีหนึ่งก๋วยเตี๋ยวอยู่ง้วน นะครับ ข้าวหมูแดงสีลม กิตติก๋วยเตี๋ยวเป็ด นะครับ โตเกียวใกล้ๆโรงเรียนกิตติพาณิชย์ ชิลลี่หมาล่า อยู่ใกล้ๆสำนักงานเขตสาทร แล้วก็กระเพราอาซิม หรือร้านคุณยายสมรัก ไม่มีชื่อหน้าร้านนะครับ อยู่ตรงตลาดสะพานสาม ลองเดินไปดูอร่อยมาก แล้วก็เป็นกะเพราที่หน้าตาสะอาดสะอ้าน นะฮะ ส่วนเรื่องการเดินทางสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากขับรถมาเองนะครับ ก็จะมีรถประจำทางหลายสายเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงสถานีสุรศักดิ์ แล้วก็ต่อวินมอเตอร์ไซค์เข้ามาได้ไม่ไกลนะครับ รายละเอียดรถประจำทางเนี่ยเดี๋ยวผมลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับ พร้อมทั้ง Google Map หรือ Location ของแต่ละร้านที่ผมแนะนำไปด้วย เดี๋ยวลงไว้ให้ ลองไปตามกันดูนะครับ วันนี้ไปกับปั๊บก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ